ทางดงหน้าชันนะฮะ ภาคบ่ายฮะ ลงเขาอย่างเดียว ชันมาก อาจารย์นิกรไกลขาวไปแล้ว ลงเร็วไม่ได้ครับปวดเอว เอวจะหักเอา ยั้งไว้ มาก ชันไม่ชันดูรถ ลงมาตั้งแต่บ่ายนะยังไม่ได้ขึ้นเลย ลงอย่างเดียวเลย เอวระบมไปหมดละ วันนี้ระยะทางก็ยี่สิบเอ็ดกิโลครับภาคบ่าย ถึงที่พัก เพราะว่าถ้าไม่ ถึงก็ไม่มีที่พักเพราะมันมีแต่ป่า หมอกลงมากนอนป่าก็เปียกครับตอนเช้าก็หนักของเสื้อผ้าเปียกหมดผ้า คงผ้าคลุม กดเต็นท์เปียกหมดฮะถ้าไม่ถ้าไม่มีที่บัง อย่างกับฝนตกเลย หมอกแรงฮะตอนเช้า อาจารย์นิกรไก่ขาวไม่รู้ถึงไหนแล้ว เรามีนโยบายว่าใครเดินเร็วให้เดินก่อนนะ ไม่ต้องรอ นอกจากว่าจะเข้าหมู่บ้าน หรือจะ ไม่ต้องรอกันให้ไปก่อนได้ นอกจากจะเข้าหมู่บ้านหรือจะเข้าที่พักเข้าไปขอที่พัก คอยไปพร้อมกัน ถ้าเดินในป่าอย่างนี้ตามเขาอย่างนี้ก็ภาวนาใครของใครของมันฮะ แล้วแต่จริต บางคนก็เดินเร็ว บางคนก็เดินช้าได้ สมาธิ บางคนก็เดินเร็วได้สมาธิ แล้วแต่ จริตใครจริตมันฮะ เราก็เลยไม่ให้รอกัน เดี๋ยวจะหงุดหงิด ท่านทะเลาะกัน ว่าท่านทำไมเดินช้าท่านทำไมเดินเร็วนะฮะ ช้าเร็วก็ถึงจุดหมายเหมือนเดิมครับ ที่ ถ้าว่าพักตรงไหนจุดหมกปักไว้ตรงไหนก็ให้ถึงตรงนั้นนะฮะใครถึงก่อนก็พักก่อน ไม่ใช่นะใครถึงก่อนก็รอ เราเข้าไปขอพร้อมกันนะ เข้าไปขอที่พักเหมือนกันเดี๋ยวเขาจะว่า เอาได้ว่ามาด้วยกันยังไงมาคนละที่เวลา ทะเลาะกันเหรอ ไม่ใช่นะ หลายคน หลายคนหลายความคิดนะฮะ ต้องเข้าพร้อมกัน เข้าหมู่บ้านพร้อมกันเดิน เข้าขอพร้อมกันนะ แต่ถ้าเดินอย่างนี้ ไป เดินใครเดินมันฮะแล้วแต่จริตของใครของมันที่อย่างที่กล่าวไปนะฮะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนฮะเดี๋ยวจะเดินไม่ทันพระอาจารย์นี่ก่อนท่าน สาธุ